กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP กระทรวงพาณิชย์ได้จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ผู้ประกอบการที่ได้รับตราสัญลักษณ์ Thailand Trust Mark T Mark ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องบุรฉัตรไชยากรกระทรวงพาณิชย์ โดยมีนางสาวสุนันทากังวาลกุลกิจ อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี โดยตราสัญลักษณ์ T Mark นั้นถือเป็นเครื่องหมายแห่งคุณภาพ และความน่าเชื่อถือของสินค้าและบริการจากประเทศไทย สะท้อนมาตรฐานสากล ทางด้านการผลิต การดูแลแรงงาน ความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม รวมถึงศักยภาพในการแข่งขันในตลาดโลก
ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า T-Mark เนี่ยเป็นรางวัลที่เราภูมิใจนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จะตอบโจทย์การค้าระหว่างประเทศที่ดีในระดับหนึ่งในความในความตั้งใจของเรานะคะ นั่นก็คือว่าจะตอบโจทย์ในเรื่องของทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิแรงงานด้วย ซึ่งเป็นเป็นเรื่องที่กระแสการค้าโลกในปัจจุบันเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยรางวัล T-Mark เนี่ยเราคงไม่หยุดนิ่งอยู่แค่นี้นะคะ เราคงจะต้องมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ เรามีการคุยกับทางทีมงานว่าในปีถัดไปเนี่ยการยกระดับ T-Mark เนี่ยคงจะต้องอาศัยความร่วมมือกับพันธมิตรต่างๆของกระทรวงแล้วก็ของกรมด้วยนะคะ ในการที่จะร่วมกันยกระดับสินค้าให้เป็นที่ต้องการของทางด้านตลาดโลกให้มากขึ้น รวมทั้งผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคในประเทศด้วยนะคะ เดี๋ยวคงจะมีการให้ข่าวมาเรื่อยๆนะคะว่าเราจะยกระดับ T-Mark ยังไง อย่างสิ่งที่เราเห็นชัดๆเนี่ยนะคะก็คือว่าการที่ผู้ประกอบการไทยเนี่ยนะคะได้รางวัลนี้แล้วเนี่ยมันเป็นการสร้างความเชื่อมั่น การสร้างความเชื่อมั่นเนี่ยอันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดในการการค้าระหว่างประเทศ เพราะฉะนั้นเราจะยกระดับความเชื่อมั่นให้เพิ่มมากขึ้นได้อย่างไรนะคะ เราอาจจะต้องไปดูมาตรฐานต่างๆเพิ่มมากขึ้นในการที่จะช่วยให้สินค้าไทยเนี่ยโดดเด่นแล้วก็แตกต่างจากสินค้าอื่นๆที่แข่งขันกับเราอยู่ในตลาดต่างประเทศค่ะ
ปีปีนี้เราพาผู้ประกอบการไปต่างประเทศนะครับได้ผลได้ผลตอบรับที่ดีมากเลยครับปีหน้าเราจะไปตลาดที่ไหนครับแล้วเราจะเน้นไปที่ภูมิภาคไหนบ้างครับ
ค่ะ ก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่า กรมเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องช่วยผู้ประกอบการไปขยายตลาดใหม่ๆนะคะ โดยเฉพาะในปัจจุบันนี้ที่มีการค้า ที่ค่อนข้างจะยากลำบากเกิดปัญหาต่างๆมากมายนะคะกรมก็มีการตั้งเป้าในส่วนของ T-Mark เองเนี่ยเราก็มีการตั้งเป้าที่จะขยายเพิ่มมากขึ้นในตลาดจีน อินเดีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็ตะวันออกกลางนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่า ในในบางส่วนตลาดพวกนี้ยังสามารถขยายได้นะคะ เพราะว่ายังมีผู้บริโภคอีกเยอะนะคะที่ยังอาจจะยังเข้าไม่ถึงยังเข้าไม่ถึงตราสัญลักษณ์ T-Mark แล้วยังไม่เข้าใจ เราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์ให้มากขึ้น ให้ผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ยเห็นความแตกต่างของสินค้าไทยกับสินค้าของคู่แข่งเรานะคะ ในการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะคะ ก็อย่างที่เรียนให้ทราบอะค่ะว่าตรงนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะ การประชาสัมพันธ์ต่อไปนี่เดี๋ยวเราคงจะต้องมาดูว่าเราจะ ขอให้เครือข่ายของเราช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะต้องดูว่าการที่จะให้ผู้ทรงอิทธิพลในพื้นที่ของประเทศนั้นๆนะคะ ช่วยประชาสัมพันธ์ในเรื่องพวกนี้ด้วย เพราะการสมัยนี้เนี่ยการรีวิวจากผู้ที่ทรงอิทธิพล หรือที่เรารู้จักกันในเรื่องในชื่อของอินฟลูเอนเซอร์นะคะ ซึ่งมีการ ทดลองใช้หรือว่าเข้ามาดูผลิตภัณฑ์อย่าง แท้จริงนะคะ อย่างตัวเองที่มาทดลองใช้เองเนี่ยตรงนี้มันก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราคงจะดูแผนในเรื่องการประชาสัมพันธ์ให้ขยายมากขึ้นในทุกช่องทางด้วยนะคะ แน่นอนค่ะในเรื่องของการสนับสนุนเนี่ยนะคะกรมกรมมีมาโดยตลอดนะคะ แต่ว่าในส่วนของ T-Mark เนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวคงต้องไปดูค่ะว่าในเรื่องของการจัดทำเอ่ออาจจะเป็นในเรื่องของโรดโชว์หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือการทำ Trade Mission หรือว่าทางด้าน In-Store Promotion ที่เราอาจจะต้องทำเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะดูว่าในกิจกรรมปีหน้าเนี่ยเราจะเพิ่มตรงจุดไหนได้บ้าง อาจจะเป็นเพิ่มมากขึ้นในตลาดที่เป็นตลาดเป้าหมายของเราค่ะ ค่ะแน่นอนค่ะ ตา T-Mark เนี่ยนะคะ ต้องเรียกว่าค่อนข้างจะโดดเด่น ดิฉันได้เคยพบกับผู้ นำเข้า ชาวสหรัฐอเมริกานะคะ เป็นเป็นเชนที่ค่อนข้างจะใหญ่ในพื้นที่ของเขาอะนะคะ ก็เขาก็บอกว่าตา T-Mark เนี่ยเป็นตาที่เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้บริโภคได้นะคะ ซึ่งเราก็เชื่อมั่น เพราะว่าตา T-Mark ที่เราให้ไปเนี่ยนะคะ มันไม่ได้ผู้ประกอบการไม่ใช่ได้ง่ายๆนะคะ เรามี กรรมการที่มีเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจากทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้ามาช่วยกัน พิจารณารางวัล เพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านการได้รับรองตรา T-Mark เนี่ยมั่นใจได้ว่ามีความแตกต่างแล้วก็สินค้ามีคุณภาพจริงนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่เราพยายามประชาสัมพันธ์ให้ผู้บริโภคได้ทราบ ว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความแตกต่างแล้วสร้างความยั่งยืนให้กับสิ่งสิ่งแวดล้อมนะคะได้อย่างไรค่ะ ต้องเรียนอย่างนี้นะคะ ดิฉันก่อนอื่นเลยต้องกล่าวแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ที่ได้รับรางวัล T-Mark ปีนี้ก็ได้รับรางวัล ยี่สิบ ยี่สิบ บริษัทนะคะ ซึ่งอย่างที่ดิฉันเรียนให้ทราบว่ารางวัลนี้เนี่ยไม่ได้เป็นรางวัลที่ได้มาง่ายๆ เพราะฉะนั้นผู้ที่ผ่านการคัดเลือกแล้วได้รับรางวัลเนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นผู้ที่ มีสินค้าที่มีศักยภาพสูง เพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากจะให้กำลังใจให้พวกท่านรักษาคุณภาพของสินค้านะคะ เพื่อจะสร้างความแตกต่าง แล้วก็ปีนี้เราเพิ่มรางวัลพิเศษขึ้นมาก็คือว่า ผู้ที่เคยสมัครแล้วได้รับรางวัล T-Mark กับเรามาตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วก็ไม่เคยขาดเลย นั่นก็คือว่ามาต่ออายุกับเราโดยตลอดนะคะ ห้าครั้งติดต่อกันเนี่ย อย่างต่ำๆก็ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีที่ ที่ต่อ การใช้ตราสัญลักษณ์ T-Mark อยู่เนี่ยนะคะ นั่นก็หมายความว่าบริษัทนี้เนี่ย เขามีความมั่นคงในการที่รักษามาตรฐานสินค้า มาตรฐานในการรองรับ การผลิตสินค้าที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็การให้ความสำคัญกับการการคุ้มครองแรงงานนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ปีนี้เราก็ภูมิใจค่ะ ถือว่าเป็นปีแรกที่เราได้มอบรางวัลเกียรติยศสำหรับผู้ที่ ผ่านการรับรองตราสัญลักษณ์ T-Mark กับเราโดยไม่ไม่หยุดเลยนะคะ โดยต่อเนื่องนะคะ ห้าปีที่ห้าครั้งที่ผ่านมา ก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้า ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยค่ะที่อยู่กับเรามาค่ะค่ะค่ะ ซึ่งตรงนี้เราก็คงจะมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมสำหรับรางวัลนี้ แต่อย่างที่เรียนให้ทราบนะคะว่าเราคงไม่หยุดอยู่ตรงนี้ เราคงจะมีการปรับปรุงให้ตราสัญลักษณ์ T-Mark ของเราเนี่ยได้รับความไว้วางใจให้เพิ่มมากขึ้น แล้วก็มาตรฐานต่างๆ ที่ตอนนี้ทาง ประเทศต่างๆ ที่เป็นคู่ค้ากับเราให้ความสำคัญ เราคงต้องเข้าไปดู แล้วเราจะยกระดับผลิตภัณฑ์ของเราได้ยังไง ตรงนี้เดี๋ยวกรมจะเข้ามาดูเพิ่มมากขึ้นค่ะ